พรุ่งนี้หวยออกเลยเด้อพรุ่งนี้หวยออกเด้อมาดูเร็วเด้อ พรุ่งนี้หวยออกเด้อพรุ่งนี้หวยออกเด้อ พรุ่งนี้หวยออกแล้วเด้อกดแชร์เด้อ หนาหาหนาหาหนาหา <laughs> พี่กุนทองโพทอง โพทอง คิว โพทอง สามสี่ห้า พรุ่งนี้หวยออกแล้ว เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ อาฝากกดแชร์ค่ะแม่แม่วันนี้ซื้อแค่นี้พอเนี่ย ถ้าทุกงวดจะเป็นปึ้งอย่างนี้ ปึ้งวันท่านเนี้ย อันนี้ก็แค่นี้พอซื้อกรุบกรุบกริบกริบนะคะซื้อให้รู้ว่าฉันซื้อนะ ซื้อให้รู้ว่าฉันซื้ออุดหนุนรัฐบาลไทยนะคะอุดหนุนผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ซื้อให้รู้ว่าฉันเนี่ยแหละ ซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันนะคะเจนุกก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่เจนุกก็ชอบเสี่ยงโชคเหมือนกันเนาะฉันก็อยากถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ต่อให้มันจะยากจะเย็นแค่ไหนฉันก็อยากถูกฉันซื้อแค่นี้พองวันนี้ไปไม่กี่พัน สามสี่พันปกติทุกงวดเจ๊หมดเป็นหมื่นแต่เจ๊ว่าเจ๊ต้องเบาหน่อย เพราะว่ามันไม่ มันไม่คุ้มอ่ะ ทางจังหวัดแจ้งว่าทำให้มลภาวะเป็นพิษคืออะไรเหรอพี่เกิดอะไรขึ้นไหนบอกสิเกิดอะไรขึ้นคะ ไหนใครเป็นอะไรเอ่ย เลขประทัดองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณอั้นเหลือบาทละสองร้อยถามจริงแต่เจ๊คิดว่ามันอั้นอยู่แล้วนะเพราะว่าเจ๊ไปหลังจากที่เจ๊อะจุดประทัดเสร็จใช่ไหมที่วัดจุฬามณีอะค่ะเจ๊ขอเลขประทัดปุ๊บ แล้วลอตเตอรี่ทุกแผงในวัดจุฬามณีไม่มีเลขประทัดเจ๊เลยมันไม่ได้เกิดจากเจ๊มันเกิดจากมันเป็นเลขดังอยู่แล้วค่ะทุกคน มันไม่ได้เป็นเพราะเจ๊นะคะมันเป็น มันเป็นอะไรนะ มันเป็นเพราะว่า ฉันจะพูดว่าอะไรวะมันเป็นเพราะว่า เลขห้าเลขเจ็ดสี่มันดังอยู่แล้วเจไม่รู้ว่า ปู่ท้าวเวสจุฬาไม่ให้จุดแล้วค่ะใช่ไม่ได้จุดเขาจะจุดเป็นรอบๆทุกคนเขาจะจุดวันพฤหัส พฤหัสกับวันไหนไม่รู้นะคะแต่คือเจ๊ไปถวายแล้วเจ๊อะก็เอาลาขอเลขประทัดมา เออมันไม่ได้อั้นพอเจ๊มันอั้นอยู่แล้วทุกคนเลขห้าเจ็ดสี่อ่ะมันเตมันซื้อไม่ได้ตั้งแต่ลอตเตอรี่ เขาจะมีวันจุดเห็นที่วัดบอกนะเจไม่รู้ค่ะว่าเขาจะจุดหรือไม่จุดเจไม่รู้ค่ะ อ๋อทางจังหวัดงดโอเคถ้าไม่ได้จุดก็ไม่เป็นไรเจถือว่าเจได้ถวายให้แล้วนะคะจุดไม่จุดไม่เป็นไรค่ะ เอออย่างน้อยก็ได้เลขมาแล้วนะคะ อ๋อโอเคยกเลิกการจุดไปเลยโอเคค่ะโอเครับทราบค่ะพี่รับทราบรับทราบวันที่สามสิบนี้จุดครั้งสุดท้ายแล้วอ๋อสามสิบแสดงว่าประธานเจจุดวันที่สามสิบวันสุดท้ายแล้ว มันอั้นอยู่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าเลขเลขของเจ๊เลยเลขประทัดเจ๊มันอั้นอยู่แล้ว มันอั้นมาตั้งแต่แรกมันไม่ได้อั้นเพราะเจ๊มันอั้นตั้งแต่แรกแล้วเพราะเจ๊อะหาซื้อลอตเตอรี่ที่วัดไม่มีเลขประทัดเจ๊นุกเลยไม่มีเลยมันอั้นอยู่แล้วค่ะ มันคนซื้อไปเยอะอยู่แล้วนะคะเจ๊ไม่รู้ว่านี่มันคือเลขมาจากไหน นะคะเจ๊นุกไม่รู้เลขเนนน้อยหรอ คุณพระถามจริง อ่ะแม่ แม่จ๋าแม่แม่ทุกคนจ๋า ใครที่ยังไม่ได้แนวทางรัฐบาลไทยเจนุกเม็ดเดียวหางเดียวนะคะเจนุกรบกวนแม่แม่ทุกคนนะกดแชร์หน่อย นะคะเจ๊อะหาลอตเตอรี่อะเลขประทัดไม่ได้เลย จริง ทุกคนค่ะ สามสี่ห้า ห้าศูนย์เจ็ด เออ ตามมาสี่งวดแล้วได้มาสามใบมาทีเธอใบเนนน้อยอ๋อใบเนนน้อยที่ ที่เป็นรูปเนนน้อยที่เข้าบ่อยๆปะ เหมือนเคยเห็นผ่านตานะเขาแชร์กันน่าจะใช่แน่เลยอะ เข้าบ่อยใช่ไหมใบเนนน้อยอะ เจน่าบูชาพ่อปู่ปล่อยลูกเพจบูชาบ้าทุกคนขอบคุณทั้งเช้าเข้าสามเด็กทุกคนเจ๊อะไม่ได้รับพ่อปู่ท้าวเวสมาบูชา คือถ้าใครอยากได้ต้องไปวัดจุฬามณีเองค่ะเจ๊ไม่ได้รับมาบูชาคือเจ๊อะ ก็ไปรับเองที่วัดเหมือนกันนะคะเจ๊ไปบูชาที่วัดเลย นะคะเจ๊ไปบูชาเองที่วัดจุฬามณีค่ะเจ๊ไม่ได้มีการแบบว่า เปิดให้เช่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำค่ะเพราะว่าแบบอ๋ออุ๊ยจริงเหรอ เลขเนนน้อยเข้าทุกงวดเลยเหรอถามจริงอันนี้คือคุยกัน แสดงว่าประทัดฉันก็มีหวังอะดิ เขาเลขเลขเนนน้อยคือตรงกับประทัดเจ๊ตรงๆเลยเหรอคะ อุ๊ยถามจริงไม่อันนี้เราคุยกันก่อนเลขเลขเนนน้อยอะตรงเออเลขตรงกับประทัดของเจนุกเลยเหรอคะ แล้วเข้าทุกงวดเลยเหรอเจเจจะได้เริ่มมีหวังแล้ว ใช่ค่ะเข้ามาสี่ห้างวดแล้วเนนน้อยงวดนี้ตรงกับหางประทัดเจเลย จริงเหรอ เนนน้อยเอาเลขเจนุกไปเข้าด้วยนะจ๊ะ <laughs> ขอเนนน้อยเลยเพราะว่าเป็นเนนเนนน้อยขอได้ เพราะว่าเป็นเนนน้อยขอได้ เนนน้อยขอได้เนนน้อย เอาเลขประทัดเจนุกไปเข้าด้วยเด้ง ยังไงถ้าจะเฮงก็เอาประทัดเจไปเข้าด้วยเด้อเลขเนนน้อยเด้อ อ่ะทุกคนค่ะใครจะเอาสายด่วนกดที่ลิงก์ด้านล่างนะพี่นะ ใครจะเอาสายด่วนเจนุกรบกวนต้องจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะ อ่ะเลขประทัดนะคะเลขประทัดหลายคนทุกคนรู้ว่าเป็นเลขชนกับเนนน้อยนะคะเจ๊ก็ไม่รู้เป็นจุดมาก็ได้เลขนี้เนาะเนี่ยอันนี้คือประทัดของเจนุกสองพัน สองพันนัด อันนี้คือประทัดของเจนุกสองพันนัดค่ะ สองพัน นัดนี่เมื่อวานไปหาพ่อปู่มาแล้วเลขประทัดนะคะมันเป็นเลขนี้ นะพี่อ่ะพี่แคปนะหลายคนบอกว่า หลายคนบอกว่าเลขตรงกับเนนน้อยจัดไปเลยค่ะถ้าเลขชนกับเนนน้อยแล้วเนนน้อยเข้าทุกงวด เจนุกขอเกาะบุญพี่เนนน้อยไปด้วย เจนุกขอเกาะ ขอเกาะบุญพี่เนนน้อยไปด้วยค่ะ จริงๆ ถ้าเลขพี่เนนน้อยจะเข้าทุกงวดขนาดนี้งั้นเอาเลขประทัดเจนุก เกาะไปด้วยนะคะเพราะว่าเลขชนกับพี่เนนน้อยค่ะบังเอิญจุดได้ นี่นะคะนี่นะคะนี่คือเลขประทัดนะพี่นะเลขชนกับพี่เนงน้อยพี่เนงน้อยค่ะเลขชนกับพี่เนนน้อยนะคะ พี่เนนน้อยที่ทุกคนบอกว่าปังๆแล้วเข้ามาหลายงวดติดนะคะเจนุกก็ขอฝากดวงไว้กับพี่เนนน้อยด้วยนะคะ แต่ เลขประทัดก็คือเลขประทัดค่ะ แต่ฉันก็ยังรักเลขป้ายทะเบียนฉันอยู่ดี นะคะอันนี้ฉันให้ไปนานแล้วห้าสองสองสองห้าห้า ห้าสองสองสองห้าห้าจดไว้เลยค่ะจดไว้ตอนนี้เลย ห้าสองสองสองห้าห้า โอเคมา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 นี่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  อันนี้คือใบแรกที่เจให้นะคะใบแนวทางแรกๆเลย อันนี้นะอันนี้คือแนวทางแรกๆเลยนะ อันนี้คือแนวทางแรกๆเลยนะคะ อันนี้คือแนวทางแรกๆเลยนะแม่นะ ถ้าแม่ตามหนูคนเดียวเลขก็ไม่เยอะหรอกค่ะถ้าแม่ตามหลายสำนักหลายคนเลขมันก็เยอะค่ะอันนี้ต้องพูดตรงๆนะ งวดนี้ขออีกนะคะงวดที่แล้วได้สองสามห้าเต็มๆเลยเลิศ นี่นะคะเลขชอบของเจนุก็คือศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งแปดคือชอบมากที่สุดชอบที่สุดในปัตตภี นะคะ นี่นะคะอ่ะแม่แคปนะหนึ่งสองสามแคปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะให้แคปไว้นะแคปไว้นะแคปแคปไว้นะ นะคะนะคะนะคะ นี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะบอกชื่อห้องด้วยเข้ากลุ่มแล้วมีคนดึงเอิมตอนนี้อยู่ที่ห้อง โชคทวีทรัพย์ค่ะ นะคะเราก็เลขทะเบียนรถหนู ก็มีแค่นี้ค่ะมีแค่นี้เนี่ยก็เลขประทัดนี่ เลขประทัดให้อะไรให้แล้วนะคะวันนี้งวดนี้ชอบฟันหนึ่งค่ะ งวดนี้ชอบฟันหนึ่งกับแปดนะคะเลือกเอาชอบตัวไหน แล้วก็เลขทะเบียนรถนี้จ้าทะเบียนรถให้ไปแล้วห้าสอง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 ห้า ห้าสอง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 ห้า ห้าสอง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 ห้า โอเคนะใครไม่ทันอะไรอีกบ้างทันหมดแล้วแหละ ใครไม่ทันอะไรอีกบ้าง ใครไม่ทันอะไรอีกบ้าง มีใครไม่ทันอะไรอีกไหมคะ คลิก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 ได้เลยนะคะลิงก์ที่เจนุกให้ตอนนี้สายด่วนจะเป็นพรุ่งนี้ตอนสิบโมงครึ่งเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมค่ะสายด่วนแต่เข้าไปรอที่ลิงก์ด้านล่างก่อน กดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ คลิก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 นะคะแล้วก็คลิกคลิกคลิก สายด่วนพรุ่งนี้นะแม่เรามีนัดกันที่สายด่วนนะแม่นะ ใครไม่ทันอะไรอีกบ้างหนูชอบพี่มากเลยหนูขอบคุณนะคะพี่มะขามเดชชเดชคำ